พายชายเรียกว่าใหญ่ยาวจริงๆลู่ที่หนึ่งครับสุพรรณบุรีเทเจ้าแม่จันที่มาพรมาเต็มสูบเต็มลำเลยทีเดียวลู่ที่สองครับทีมเรือขอนแก่นกับมนุษย์ขุดน้ำพี่น้องเอาใจช่วยด้วยเรือปีไหว้ครูด้วยลู่ที่สามครับมนุษย์กบครับทหารชั้นดีจากกองทัพเรือในนามของทีมชาติไทยในนามของเรือยาวประเพณียุทธการนาวาลู่ที่สี่ครับเรือบางบ่อวิทยาคมครับในนามของสมุทรปราการเอาละเว้ยออกมาแล้ว
อ่า เอามาแล้วในรายการสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้ในระยะ หนึ่งพัน เมตรเป็นการชิงเป็นการชิงชนะเลิศเรียกว่าความเร็วในระยะ หนึ่งพัน เมตรหรือว่าหนึ่งกิโลในประเภทของเรือยาวยาวใหญ่ใหญ่ประเภทสิบสองฝีพายชายด้วยเรียกว่าเป็นไหวชากันไหวชากันเรียกว่าเรือไม่ธรรมดาสี่ลูกสี่ลำเรียกว่าเป็นเรือชั้นนำในประเภทของเรือสิบสองฝีพายสุพรรณบุรีบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวทางด้านสุพรรณบุรีเรียกว่าเป็นเรือดีภาคกลางจากสุพรรณบุรีโคจรพบกับเรือเจ้าภาพในนามของขอนแก่นในลูกที่สอง
ละเว้ยเอาละเว้ยพี่น้องชาวขอนแก่นเอาละเว้ยตอนนี้อยู่ไม่ติดละเว้ยต้องนั่งต้องลุกขึ้นยืนต้องลุกขึ้นยืนเพราะเที่ยวนี้เคยเดิมพันกับชลบุรีมาแล้วสามแสนบาทที่สนามหนองเล็งไซจังหวัดพะเยาแต่ว่าเที่ยวนี้ขอนแก่นจะล้างตาในนามของมนุษย์ขุดน้ำล้างตาล้างตาชลบุรีได้หรือไม่ได้เอาละเว้ยตอนนี้ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ดท่านไพศาลจิตไมยบอกว่าบอกว่าขอนแก่นสั่งลุยไว้หลวงปู่คุณลาดผู้ปกปักรักษาบึงหนองโคตรช่วยหน่อยช่วยหน่อยว้าวและว้าวแล้วขอนแก่นจะตีหนีทีมชาติไทยได้หรือไม่ได้เว้ย
ดูกันต่อไปว่าขอนแก่นจะตีหนีทีมชาติไทยไทยชลบุรีได้หรือเปล่าก็แรงสมุทรปราการยังเป็นกระดูกชิ้นใหญ่ฝาข้ออยู่สุพรรณบุรีอีกทีมหนึ่งทั้งสี่ทีมไม่มีใครยอมใครตอนนี้พยายามบดพยายามมีกันมาแล้วครับ
เอาเลยในประเภทเรือยาวใหญ่ยาวมาด้วยรวมรวมรวมด้วยรวมเชียร์กันในนามของไอ้หนุ่มพลังข้าวเหนียวจากขอนแก่นเว้ยในลูกที่สองไล่บี้ทางด้านของเรือทีมชาติไทยเรียกว่าจากชลบุรีฉลามร้ายในนามของทีมชาติไทยเรียกว่าเป็นนักรบชั้นดีจากกองทัพเรือรู้ว่ามนุษย์กบนั่นเองรู้ที่ว่าสูสีและเกินทางด้านขอนแก่นกับชลบุรีเว้ยเอาเลยเว้ยภายบทภายเบียดภายตีละเอียดมาแล้ว
เอาละเว้ยแหม่กระแทกน้ำไม่ทันเลยบอกว่าจะหลุดก็ไม่หลุดก็มาเล่นตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างตีต่างคนต่างตีต่างขยี้ขึ้นมาดูที่ว่าทางด้านทางด้านนี้ประเภทเรือขอนแก่นเที่ยวนี้เรือขอนแก่นไว้เรือดีจากบ้านจากบ้านบ้านหัวทุ่งบ้านกอกบ้านไผ่บ้านสายทองบ้านไหบ้านภูเวียงแล้วก็บ้านเป็ดเลยบอกว่าบอกว่าบอกว่าขอสู้ตายยิบตาดูที่จะทำอะไรได้ไหมในเมื่อในเมื่อทีมชาติไทยในนามชลบุรีอย่ามาจะแน่กันแน่ไหนจะแน่กันแน่ไหนในนามขอนขอนแก่นมนุษย์ขุดน้ำบี้ขึ้นมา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 ต่างคนต่างใส่ต่างคนไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีบารมีหัวเรือยังเสมอยังเสมอเสมอกันอยู่
ว้าแล้วทีมจังหวัดขอนแก่นไม่ยอมกลัวทีมชาติไทยเรียบร้อยว่าไงขอนแก่นพยายามบดพยายามบี้พยายามบดพยายามบี้จะฉีกนี้ได้หรือเปล่าต้องถามชลบุรีดูเอา
เอาละเว้ย
เอาละเว้ยเรียกว่าขอนแก่นใส่เสื้อสีขาวบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวรู้จากมุมนี้ในระยะห้าร้อยเมตรสุดท้ายนั้นนั้นขอนแก่นใส่เสื้อสีขาวลูกที่สองนั้นยังนำอยู่เล็กน้อยเลยเรียกว่านำเรือจากทีมชาติไทยในนามของชลบุรีชลบุรีอยู่เล็กน้อยรู้สึกว่าขอนแก่นนั้นจะนำได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่เอาไว้เรียกว่าเร่งเครื่องแรงรัวก่อนนั้นขอนแก่นเรียกว่าได้กำลังใจเสียงเชียร์เล
เอาละเว้ยเฮโลสารพาละเว้ยตอนนี้เอาละเว้ยดูที่ว่ามนุษย์ขุดน้ำมนุษย์ขุดน้ำใส่เสื้อสีขาวลูกที่สองทางของกันขอนแก่นมีโอกาสหยิบเหรียญด้วยมีโอกาสหยิบเหรียญให้กับพี่น้องชาวขอนแก่นในประเภทเรือพายมาดูที่ว่าเรือกระดูกชิ้นโตในน้ำชลบุรีทีมชาติไทยเรียกว่าถ้วยถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะพานพระรามเก้าหมัดหมาดเจอกับเจอกับลูกที่สี่ด้วยในนามของรองแชมป์ด้วยรองแชมป์ถ้วยพระรามเก้าด้วยในนามบางบ่อวิทยาคมจะยอมไม่ยอมจะยอมไม่ยอมจะยอมไม่ยอมต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างตีหัวเรือแหวกน้ำฝุ่นตลบกบตลาดมาแล้
ย
ว้าแล้วทั้งสี่ลำไม่มีใครยอมใครสุพรรณบุรีก็ไม่ใช่ย่อยชลบุรีชลบุรีสุพรรณบุรีและก็ขอนแก่นขอนแก่นสมุทรปราการทั้งสี่ลำไม่มีใครยอมใครกันค่ะ
ว เอาละเว้ยคนขอนแก่นเชียร์ตายยาละเว้ยคนขอนแก่นเชียร์ตายหาละเว้ยตอนนี้ทางด้านมนุษย์คนน้ำทีมชาติไทยตกลงมาตกที่นางลำบากเว้ยยังสลัดหลุดไม่ได้ยังสลัดหลุดไม่ได้ขอนแก่นบีขึ้นมาขอนแก่นบีขึ้นมาขอนแก่นบีขึ้นมาชลบุรีชลบุรีว่ายังไง
เอา เอาชลบุรีว่ายังไงเพราะว่าสุพรรณบุรีในนามของเจ้าแม่จันทิมาพรบอกว่าแรงแรงใส่ขึ้นมาประมาณไม่ได้นะสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีขอนแก่นว่าไงขอนแก่นลูกที่สองว่าไงขอนแก่นว่าไง
เอาละไว้ขอนแก่นเปิดละไว้ผลตลบกับตลาดขอนแก่นเปิดขอนแก่นเปิดเอาละไว้ชลบุรีบีขึ้นมาชลบุรีบีมาขอนแก่นเปิดขอนแก่นเปิดชลบุรีบีมาต่างคนต่างรัวขอนแก่นเปิดขอนแก่นเปิดชลบุรีทันไม่ทันชลบุรี
ทันไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทัน
ขอนแก่น
ชลบุรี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 
สมุทรปราการ
ขอนแก่น
ชลบุรี
สมุทรปราการ
เอาไว้ทัน
ขอนแก่น
สมุทรปราการ
ไม่ทัน
ขอนแก่น
ทันไม่ทัน
เอาละไว้ไปจันมา
ขอนแก่น
ทันไม่ทัน
ขึ้นมาเร็วเร็ว
ขอนแก่นขอนแก่นโอ้
เอ ย
้
และแล้วก็เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ อ่า
หงเอ้ยแม่หงแก้ว
โอลิเกมาอีกแล้ว
โอ้ย เรือทั้งคู่ นั่นเข้าเส้นชัยไปแล้ว จริงๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
<laughs> พอพระเอกลิเก
ต่างคนต่างพายไม่ลดละ ทั้งคู่ก็ชะทั้งคู่ก็จำ ร้อยเม็ดสุดท้าย อสูสี ร้อยเม็ดสุดท้าย น่ะสูสี โอ้ย ชลบุรี ก็พายดีแต่ปล่อยขอนแก่นหนีเข้าเส้นชัย
แตงแตงแตง
แตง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  เรียบร้อย โอ้แว่นตาใครเชียร์ลัวเนี่ยแว่นหลุดเลย มารับได้แว่นใครกระเด็น เอาแล้วเราขอนแก่นครับก็สามารถหยิบเหรียญทองให้กับเจ้าภาพขอนแก่นในประเภทเรือสิบสองใบพายได้ สร้างความแค้นให้กับมนุษย์กบทีมชาติไทยเอฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับนะ แม่ นี่ครับพี่น้องลูกหลาน ท่านนายกท่านนายกไพศาลจิตตมัยท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ดท่านรองนายกเทศมนตรีเจริญแผนโพนทองบอกว่างานนี้กระเป๋าฉีกอีกแล้ว
ห้า
กระเป๋าฉีกให้กับคนขอนให้กับทีมเรือขอนแก่นซะอีกแล้วครับตอนนี้ โอ้ยนี่บุญบารมีหลวงปู่ขุนลาดโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว สมศักดิ์ศรี
สี
ทางด้านชลบุรีมนุษย์กบก็บอกว่า
อ่า
ฝากไว้ก่อนนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
นะ ฝากไว้ก่อน
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
พรุ่งนี้เจอกัน
อ่า
ครับ อ่าครับอันนี้อันนี้ครับ ครับก็ขอแจ้งให้กับผู้